คนพวกนี้มันทำให้เราขำก่อนนอนได้จริงๆเวลาอ่านแล้วอยากจะอ้วกจริงๆนะบางทีแบบ ไม่ทุเรศคำพูดตัวเองเหรอคะนี่กูอ่านมันยังขนลุกเลยแบบอะไรวะ ขออภัยนะถ้าใครไม่ชอบดิฉัน พูดเรื่องเชื่อมจิตเลื่อนผ่านค่ะไม่ต้องดูขอพูดให้คนที่อยากรู้อยากสารแหน่เรื่องนี้อย่างดิฉันค่ะ <laughs> ทั่วโลก ป้า โอ้ตายแล้ว วายแทน เขาบอกว่ายูทูบเบอร์เอาไปเล่นข่าวต่อเนื่องใช้คำพูดหยาบคาย บังเอิญว่ายูทูบเบอร์เขาไม่ได้ถือศีลแปดเหมือนป้าค่ะเขาเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ใครเห็นพวกมึงใครก็อยากด่าไหมคะ <laughs> อีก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  ถอนฟ้องให้เลยทันทีจิตใจยิ่งใหญ่มากค่ะเขาทำลายเราขนาดนี้จนจะทำให้เราไม่มีที่ยืนพออะไรที่เขาชนะเขาเอามาโพสต์ประจานบวกล้อเลียนนิดๆด้วยซ้ำ <laughs> หวานเชื่อมจิตเสียใจเสียใจ คุณแม่คุณแม่จังเป็นคนที่จิตใจยิ่งใหญ่เหลือเกิน จะอ้วก ควรแสดงความรับรับผิดชอบมากกว่านี้โดยออกสื่อโฆษณาผ่านรายการโหนกระแสและสื่อโซเชียลต่างๆเดี๋ยวค่ะ มึงถอนฟ้องเขาอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น คือมึงไม่ได้ชนะเขานะคะ ญาติธรรมทั้งหลายคุณไม่ได้ชนะเขาค่ะ อะไรอะไรก่อนโอ๊ยแต่แล้วฉันอ่านไปแล้วฉันรู้สึกแบบ อ่านต่อเนาะ ฉันยังอยู่ในกลุ่มเขา เอามาอีกแล้วใช่ค่ะ ควรต้องออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการและโพสต์ในเพจโหนกระแส ทุกวันจนกว่าจะแก้ข่าวให้ทั่วถึงโดยไม่ใช้งุบงิบเงียบๆไป มึงถอนฟ้องเขาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยว อ่านแล้วสุดสะอิดสะเอียนจังเลยฉันจะอ่านจบไหมเนี่ย ตอนนี้พิธีกรจะฟ้องกลับเรียกเงินกี่บาทนะสามสิบล้านเปล่า ใช่ค่ะเนี่ยมันก็ไปเนี่ยสามสิบล้านก่อนหน้านี้คุณพิธีกรจะฟ้องกลับเรียกเงินสามสิบล้านบาทจำไม่ได้ เหยียบอีกฝ่ายให้จมดินเลยไร้ความเมตตาปราณี พวกมึงมึนไงคะ ก็คุณไปไล่ฟ้องเขาก่อนไหมคะ คุณไปฟ้องเขาก่อนไหมคะ เออคุณไปฟ้องเขาก่อนไหมคะ คุณไปปักปั๊มเขาก่อนไหมคะ แค่นี้ถือว่ายังน้อยไปค่ะ คลิปมีความยาวห้านาทีเป็นแนวเสนอข้อคิดข้อธรรมเพื่อให้เกิด ชวนพิจารณาอันนี้อันนี้เขากำลังสอนทำกัน อะไรเนี่ย ทนายนางกันไกรปกป้องหาแสงลงให้ขนาดนั้นทนายนางกันไกรคือใครวะ อ๋อใช่ครับรายการโหนกระแสน่าจะออกสื่อขอโทษให้ชาวโลกได้รู้ครับ เขาสำคัญจริงไหมไหม ความว่าแพ้ไม่เป็นไง อาร์ เอฟ ซี มึงหรือเปล่าที่แพ้ เขายังไม่รู้ตัวเหรอคะสามคดีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแพ้ คดีนี้เป็นคดีที่สี่ก็เลยชิ่งถอนฟ้อง หรือเปล่า เขาไม่รู้เรื่องจริงๆหรอ เนี่ยเขาก็เอาคลิปโหนกระแสลงโหนกระแสยังไม่ได้ลบนะจ๊ะ เออ แต่พวกเขาบอกว่าเนี่ยโหนกระแสจะลบนั่นลบนี่อะไร คืออะไรเนี่ยเขาก็ลงกัน คลิปยังอยู่นะคะ เขายังไม่ได้ลบคลิปนะคะทนายตุ๋ยก็โพสต์ชัดเจนนะเออ เนี่ย เมื่อตอนบ่ายเข้าไปดูยังไม่ลบคลิปเลยค่ะ ในคำสั่งศาลไม่ได้มีให้ลบคลิปนะจ๊ะและทางรายการก็ไม่ลบด้วยค่ะไม่ได้อยู่ในข้อตกลงจ้ะ อะไรก่อน อะไรก่อน สาวหัวงอกทั้งหลายแหละอะไรก่อน ฮะ ความจริงคือน้องไม่เคยพูดน้องไม่พูดพ่อแม่พูดค่ะ ว่าลูกตัวเองเป็นใครลงมาเกิดฮะฮะเทปรายการยังมีนะพ่อเป็นคนพูดหรือเปล่าฮะฮะ การพาดหัวในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงและ และยอมรับว่าจะไม่ทำอีกหมายถึงอะไร เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าเขาน่าจะเพี้ยนเรื่องกฎหมายกันหรือเปล่า ฉันอ่านแล้วฉันก็แบบฮะ อะไรของพวกคุณเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูนี่นะเพราะว่าในในเอ่อของเพจหลักเขานะคะเขาโพสต์ไว้นะจ๊ะ เอาคลิปรายการลงคือพยายามบิดอ่ะ คุณพยายามบิด คำสั่งของศาล นะคะแนะนำเลยค่ะ อยากจะให้พี่ตุ๋ยนะคะทนายของพี่หนุ่มนะคะ ไปยื่นคำร้องต่อศาลเลยค่ะอีกรอบนึง นะคะ เออว่าคุณกำลังละเมิดไหม คุณมาโพสต์อะไรซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยรายการยังไม่เคยบอกว่า รายการยังไม่เคยบอกว่าจะลบคลิปให้เลยนะคะ คุณถอนฟ้องคดี ที่ศาลจังหวัด แต่เหลือคดีที่ศาลเยาวชนยี่สิบสองตุลา ซึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นข้อหาเดียวกัน อ่า ก็รอดูรอดูค่ะก็ให้กำลังใจเลยค่ะ ยี่สิบสองตุลาที่ศาลเยาวชนใช่ไหม อ้อคิดว่าอ้อคิดว่านะ คดีความต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยที่ยกฟ้องมาสามคดีแล้วเนี่ยนะคะอ้อคิดว่าคดีของพี่หนุ่ม ก็น่าจะชนะนะ อ๋อคดีพี่หนุ่มไม่ถอนค่ะของอ้อก็ไม่ถอนเหมือนกัน ที่ทองหล่ออ้อก็ไม่ถอนเหมือนกัน เอออันนี้คือเพี้ยนเนาะ พยายามเหลือเกินนะคะว่าโอ้โหเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาโพสต์เนี่ยอะ ด้วยรายการเนี่ยเพจเนรมิตนะ ด้วยรายการโหนกระแสและเจ้าของรายการโดยทนายความรับต่อศาลว่าจะไม่กล่าวอ้างว่าน้อง อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดอีกต่อไป ด้วยเหตุผลนี้ ทางพ่อและแม่อันนี้อ่านไปแล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดูทนายตุ๋ยโพสต์บ้างคราวนี้นะทุกคน อืม แป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย อันผู้บอกฮู้ปิสังกา นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ พี่ตุ๋ยบอกว่านะคะหลังจากที่ หลังจากที่เสร็จจากศาลนะคะนี่เลยเอาโพสต์แรกเลยละกันเนาะ เชื่อมจิตถอนฟ้องพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสช่องสามมีเงื่อนไขว่าพี่หนุ่มกับโหนกระแสจะไม่กล่าวอ้างว่าน้องอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดอีกอันนี้พี่ตุ๋ยเขาแค่ให้รายละเอียดไว้เท่านี้ไม่ได้ให้ลึกซึ้งถูกไหม พี่เตรียม เรียบร้อยแล้วครับนั่นไงพี่ตุ๋ยเข้ามาแล้ว สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะพี่ตุ๋ยไม่ใช่คนขี้โม้ขี้คุยค่ะ แต่พี่ตุ๋ยเอาจริงค่ะ ดิฉันยืนยันได้ ปรบมือค่ะทุกคนไปกดติดตามพี่ตุ๋ยไว้นะคะแล้วก็ติดตามติดตามพรุ่งนี้ด้วยว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ เออพวกนั้นพวก พวกพวกนั้นมันก็ไปหลอกคนแก่ให้ดีใจไง พี่ตุ๋ยเตรียมไว้หมดแล้วเตรียมยื่นพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เนี่ย เนี่ยคุณไปลงอะไรก็ไม่รู้นะคุณไปถอนฟ้องเขาแต่คุณลงเหมือนตัวเองชนะรายการต้องออกมารับผิดชอบเดี๋ยวนะอีพวกหัวงอกๆนี่รู้เรื่องอะไรไหมฮะ โอ้โหไปลงเนี่ยนะมีมีอยู่ช่องอเวจีมาแซอ้อนนะคะอย่านะคะกูด่ามึงนะกูบอกก่อนนะ เออดิฉันไม่ใช่ญาติธรรมค่ะไม่ได้ถูกน้องสอนธรรมะมาด่าหมดค่ะถ้ามึงด่ากูก่อน พูดได้ยังไงให้พี่หนุ่มไปขอโทษให้รายการไปขอโทษให้ออกสื่อขอโทษให้คนทั่วโลกรับรู้ มึงเป็นใคร ให้คนทั่วโลกรับรู้เป็นใคร ฮะ พี่หนุ่มเขาไม่เคยไปว่าเด็ก นะคะไม่เคยมีใครไปด่าเด็ก ยังไม่รู้ตัวอยู่เลยทุกวันนี้เขาไม่ชอบใคร เขาไม่ชอบการกระทำของพ่อแม่ เราก็พูดในศาลแบบนี้เราไม่เคยเกลียดเด็ก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำคือเราปกป้องศาสนาและ พยายามที่จะให้เด็กเขาอยู่ในสังคมของเขาให้ได้ไม่ใช่เอาเด็กมาหาผลประโยชน์หรือไม่ และเนี่ยพี่ตุ๋ยก็โพสต์อีกขอถอนฟ้องไม่อ้างว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดเป็นเงื่อนไขที่คุณขอเพื่อจะถอนฟ้องพี่หนุ่มนะ ซึ่งพี่หนุ่มก็ไม่เคยอ้างอยู่แล้ว ตายแล้ว หลอกได้แต่ควายในกลุ่มนั่นแหละค่ะ เออคนที่กินข้าวไม่ได้กินหญ้าจะรู้เรื่องนะคะ พี่ตุ๋ยคะหนูแนะนำให้พี่ตุ๋ยฟ้องกลับค่ะ หนูสนับสนุน ทุกคนสนับสนุนให้ช่องสามฟ้องกลับค่ะกดหนึ่งเลย รัวๆเออ สนับสนุนให้ช่องสามฟ้องกลับค่ะกดหนึ่งค่ะ กดหนึ่งค่ะ รัวๆค่ะกดไปเลยจ้ะ เออ คือตอนแรก แหมพี่ตุ๋ยก็ใจดีไง ก็หนูถึงพูดไงคะว่า เขาไม่เหมือนคนอื่น เขาบิดเก่ง แพ้ก็ไม่ยอมรับว่าแพ้สู้ไม่ได้ก็บอกว่าสู้ไม่ได้ มาพูดได้ยังไงว่าให้พี่หนุ่มไปขอโทษให้ช่องสามไปขอโทษ อะไร คืออะไร โอ้โหแต่ละคนในกลุ่มก็บางคนก็เรียนสูงๆทั้งนั้นนะ มีความรู้เป็นครูเป็นด็อกเตอร์ด็อกต่อยแต่คือไม่รู้เรื่องกฎหมายจริงๆหรอ เออ เนี่ยโจทยื่นคำร้องว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้โจทก์ก็ไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีกับจำเลยทั้งเจ็ดอีกต่อไป ถอนฟ้องเอง ถอนฟ้องเอง แหมถ้าเอาคำพิพากษามาอ่านได้ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแต่มันอ่านไม่ได้ไง คือถ้าคนมีความรู้นะคะมีสมองมีสติเนี่ยแค่ทนายตุ๋ยโพสเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วไหม แต่อีพวกนั้นไปตีความยังไงอ่านยังไงให้ว่าให้พี่หนุ่มเนี่ย เนี่ยเป็น เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่คุณแม่มีจิตใจสุดยอด เขาต้องสำนึกได้นะเขาต้องมาขอโทษนะ อะไร เออ อะไร แอดมิน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คืองง แนะนำค่ะ ให้ฟ้องกลับไปเลย นะคะ โอ้ถ้าเขาชนะเขาแซะเขาแซะแล้วเขาแซะแล้วค่ะ เชื่อมจิต เชื่อมจิตเชื่อมจิตจ๋าจะเข้ามาน่ะ เอาหน้าเอาตาเข้ามาด้วย อย่ามาแซะเรื่องชงเรื่องแชร์โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องคดีดิฉันฉันจัดการเองได้จ้ะเนาะ เออเนี่ยไปปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อนนะว่าถอนฟ้องเขาเองนะคุณไม่ได้ชนะนะคุณถอนฟ้องเขา เออ ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เข้ามาเยอะๆจะได้เพิ่ม engage ค่ะเข้ามาเยอะๆค่ะ เออคนติดตามจะได้มากขึ้นเร็วๆเข้ามาเยอะๆเร็วคนจะได้เห็นนะ อืม มาค่ะ ของเขาคิดว่าถอนฟ้องเท่ากับชนะ มีปัญญาแค่นี้เหรอจ๊ะอุ้ยตายแล้ว เนี่ยค่ะ พี่ตุ๋ยก็โพสต์อีกว่าคลิปยังอยู่ไม่ได้ลบ ขอให้ไม่อ้างเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดในรายการที่เสนอก็ไม่ได้อ้างว่าเป็นพุทธเจ้านะคะ ถอนฟ้องกลัวโดนฟ้องกลับไงจ๊ะนั่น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 ถอนฟ้องเพราะกลัวโดนฟ้องกลับแล้วแหมมีการมาขออีกนะว่าจะไม่ให้จะไม่ให้ฟ้องกลับ เขาไม่ยอมหรอกจ้ะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำลงลงเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมเออกลัวเขาฟ้องกลับ ก็เหมือนรู้ตัวเนาะว่าจะแพ้เนาะ เหมือนรู้ตัวว่าจะแพ้นะยังมาทำข้อตกลงว่าขอไม่ให้ช่องสามฟ้องกลับมันว่า <laughs> โอ้ตายแล้ว แนะนำให้ฟ้องค่ะพี่ตุ๋ย คนแบบนี้อะค่ะ เขาไม่สำนึกอะไรหรอก หนูพูดเลย บิดเก่งบิดเก่ง อืม ทุกคน ยังยืนเคียงข้างพี่หนุ่มนะ ตอนแรกวันนี้มีแต่คนทักมาแบบตกใจว่าเออทำไมไอ้ถอนฟ้องนะโอเคแต่ทำไมเงื่อนไขมันแปลกๆคือบางทีอะเราไม่เข้าใจภาษากฎหมายถูกไหมคะแต่อ๋อพอเราได้รับรู้ได้รับฟังเนี่ยเราก็เข้าใจหมดแล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ นะซึ่งแต่แต่ฝั่งเขาเนี่ยพยายามไปพูดในกลุ่มญาติธรรมว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นการให้อภัย